ซวนเจี้ยจื่อเหมินห้วงภพอนธการ บทที่ 25 สายโลหิตวานรศิลา ความเดิมจากตอนที่แล้ว เมื่อได้ยินเสียงบุคคลที่สามอยู่ในห้องลับ อาสูก็ตื่นตระหนกอย่างใหญ่หลวงรีบหมุนร่างกลับมาและวาดมืออยู่ในท่าตั้งรับทันที ที่แท้ตรงมุมมืดที่ไม่สะดุดตาจุดหนึ่งในห้องลับ ถึงกับมีร่างของชายชราร่างอ้วนเตี้ยสวมชุดคลุมยาวสีเทาผู้หนึ่ง ชายชราคนนี้มีชื่อว่าหานอู่ เป็นทูตค้นหาสายโลหิตของตำหนักโลหิตแห่งสำนักยุทธไคหยวน ซึ่งมีหน้าที่ค้นหาศิษยุทธที่มีสายโลหิตไปทั่วแผ่นดิน เพื่อนำตัวไปฝึกฝนบ่มเพาะที่สำนักยุทธไคหยวนต่อไป หานอูบอกอาสู่ว่า ช่วงเวลาของสายโลหิตเดือดพล่านได้มาถึงแล้ว ดังนั้นสำนักยุทธทั้งหมดจึงได้เปิดตำหนักสายโลหิตของตนเองขึ้นพร้อมกัน และได้ส่งทูตค้นหาสายโลหิตออกไปทั่วแผ่นดิน เพื่อค้นหาศิษยุทธที่คาดว่าจะมีสายโลหิตอยู่ในร่าง เมื่อได้รับการยืนยันสถานะแล้ว ก็จะได้รับการยกเว้นสามารถเข้าสู่สำนักยุทธใหญ่ทั้ง5ได้โดยตรง และจะได้รับทรัพยากรการฝึกฝนอย่างเต็มที่มากกว่าศิษยุทธทั่วไปหลายเท่า หานอู่ต้องการทดสอบสายโลหิตของหวังเทียนห้าว จึงหยิบชามไม้สีเขียวใบหนึ่งออกมา และบอกให้หวังเทียนห้าวหยดโลหิตหนึ่งหยดลงไปในชามไม้ เมื่อโลหิตหยดลงไปในชามไม้แล้วก็มีเสียง ฟู่ ดังขึ้น ละอองสีแดงเข้มกลุ่มหนึ่งพุ่งออกมาจากในชาม และแปรสภาพเป็นรูปร่างที่คล้ายกับเปลวเพลิงขุมหนึ่ง ที่แท้หวังเทียนห้าวก็มีสายโลหิตธาตุอัคคี โดยมีระดับความบริสุทธิ์อยู่ในระดับกลาง เมื่อเห็นเช่นนี้หานอู่ก็มีท่าทีครุ่นคิดขึ้นมาและอยากรู้ว่าซือมู่มีสายโลหิตชนิดใด ในเวลาเดียวกัน ขณะที่ซือมู่กำลังฝึกซ้อมวิชาขว้างดาบกับลี่ชางไห่อยู่ที่สวนด้านหลังของสำนักยุทธหลิวเฟิง ก็มีชายลึกลับสวมหมวกไม้ไผ่คนหนึ่งมาหาซือมู่ที่สำนักยุทธหลิวเฟิง อาจารย์หมิ่นจึงให้คนไปตามซือมู่และลี่ชางไห่มาที่ห้องโถงใหญ่ เมื่อซือมู่เข้าไปในห้องโถงก็เห็นอาจารย์หมิ่นกำลังนั่งคุยกับชายชุดสีแดงที่สวมหมวกไม้ไผ่คนหนึ่ง คนผู้นั้นก็ไม่ยอมเสียเวลาแต่อย่างใด รีบหยิบชามไม้สีเขียวใบหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อ และสั่งให้ซือมู่หยดโลหิตลงไป บทนี้มาดูกันว่าสายโลหิตในร่างของซือมู่นั้นเป็นอย่างไร
หยดโลหิตได้หยดลงสู่ก้นชามไม้และหายไปในพริบตา หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ชามไม้ก็สั่นไหวเล็กน้อย เสียงปังดังขึ้นคราหนึ่ง ทันใดนั้นก็มีหมอกสีขาวกลุ่มเล็กๆพุ่งออกมาจากชาม หลังจากหมุนวนอย่างรวดเร็วรอบหนึ่งแล้วก็ควบแน่นอยู่เหนือชามไม้ และกลายเป็นวานอนจิ๋วขนาดหัวแม่มือตัวหนึ่ง ร่างของมันขดตัวแน่นดวงตาปิดสนิท มองเห็นเส้นผลึกสีขาวเจือจางบนพื้นผิวที่ดูสมจริงราวกับมีชีวิตได้อย่างเลือนราง
นี่คือสายโลหิตวานรศิลาอันต่ำต้อย แม้แต่ในบรรดาสายโลหิตไร้ค่าทั้งหลายก็ยังไร้ค่าที่สุด ในเมื่อเป็นเช่นนี้นับว่าข้ามาเสียเที่ยวแล้ว ข้ายังมีธุระสำคัญอื่นต้องกระทำ ขอตัวไปก่อนแล้ว
บุรุษแซ่เจ้ากล่าวด้วยสีหน้ามืดครึ้ม หลังจากสำรวจวานรขาวตัวเล็กจิ๋วและเส้นสายโปร่งใสบนตัวมันอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว จากนั้นบุรุษแซ่เจ้าก็โบกมือคราหนึ่งวานรจิ๋วก็สลายไป พลางหยิบชามไม้ขึ้นมา หลังจากประสานมือคำนับเล็กน้อยให้ลี่ชางไห่และอาจารย์หมิ่นแล้ว ก็เดินออกจากห้องโถงไปทันที ตั้งแต่ต้นจนจบบุรุษแซ่เจ้าผู้นี้ไม่เหลือบแลสือมู่อีกเลยแม้แต่แวบเดียว สีหน้าของลี่ชางไห่และอาจารย์หมิ่นเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงแต่แรกแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้สือมู่ก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันที สังหรณ์ใจว่ากำลังจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น
ว่าแต่เจ้าเด็กนั่นข้าขอแนะนำว่า เจ้าก็อย่าได้ไปเข้าร่วมการทดสอบที่สำนักยุทธไคหยวนแล้ว ด้วยร่างที่มีสายโลหิตวานรศิลาอันไร้ค่า ไปแล้วก็เพียงเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของสำนักยุทธไปเปล่าๆ
ทันใดนั้นซุ้มเสียงเย็นชาของบุรุษแซ่เจ้าก็ดังมาจากนอกห้องโถง จากนั้นก็เงียบเสียงไป
สายโลหิตวานรศิลาอันไร้ค่า อาจารย์ลี่นี่หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าข้ายังไม่ได้ปลุกสายโลหิตขึ้นมา หรือสายโลหิตถูกปลุกขึ้นมาแล้วแต่ใช้การไม่ได้
แววตาของสือมู่เป็นประกายขณะหันไปถามลี่ชางไห่
เรื่องนี้ข้าจะกล่าวอย่างไรดี
ลี่ชางไห่พึมพำอย่างไม่รู้ตัว แต่ใบหน้ากลับน่าเกลียดอย่างยิ่ง
ข้าขอกล่าวเช่นนี้ก็แล้วกันสือมู่ ข้าบอกได้เพียงว่าโชควาสนาของเจ้านั้นริบหรี่อย่างยิ่ง เจ้าปลุกพลังแห่งสายโลหิตได้ก็จริง แต่สิ่งที่เจ้าปลุกคือสายโลหิตวานรศิลาที่ต่ำต้อยไร้ค่าที่สุด หากไม่ได้ปลุกพลังขึ้นมาบางทีอาจจะดีกว่า เจ้าต้องเข้าใจว่า ถึงแม้ผู้มีสายโลหิตมีพลังแห่งสายโลหิตคอยส่งเสริม ให้พุ่งทะยานขึ้นสู่สวรรค์ได้ทำให้ความเร็วในการฝึกฝนบำเพ็ญนั้นรวดเร็วกว่าคนทั่วไปอย่างมาก แต่ก็มีสายโลหิตบางอย่างที่ปลุกขึ้นมาแล้วไร้ประโยชน์ กลับกันอาจเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงในการฝึกฝนบำเพ็ญในภายหน้าทำให้การฝึกฝนบำเพ็ญยากลำบากกว่าคนทั่วไปอย่างมาก นี่ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าสายโลหิตไร้ค่า สายโลหิตวานรศิลาที่เจ้าปลุกขึ้นมานั้นมักถูกมองว่าเป็นสายโลหิตไร้ค่าที่สุด แม้ว่าพลังแห่งสายโลหิตนี้จะทำให้ศิษย์ยุทธแข็งแกร่งทรงพลังได้อย่างแท้จริง และมีพลังมหาศาลแต่กำเนิด แต่หลังจากตระหนักรู้ในสัมผัสลมปราณแล้ว เส้นลมปราณในร่างกายจะถูกปิดกั้นด้วยพลังแห่งสายโลหิตนี้ทำให้ความเร็วในการสั่งสมปราณแท้นั้นชักช้ากว่าคนทั่วไปอย่างมาก เจ้าดูแลตัวเองด้วย
อาจารย์หมิ่นถอนหายใจคราหนึ่ง หลังจากอธิบายสั้นๆหลายประโยคแล้วก็ส่ายศีรษะ และเดินจากไปเช่นเดียวกัน ชั่วพริบตาในห้องโถงก็เหลือเพียงสือมู่และลี่ชางไห่สองคนเท่านั้น เมื่อสือมู่ได้ยินคำพูดของอาจารย์หมิ่นแล้วพลันรู้สึกจมดิ่งในใจ
อาจารย์ลี่
สือมู่เจ้าไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการทดสอบของสำนักยุทธไคหยวนครั้งนี้หรอก เท่าที่ข้ารู้ ผู้ใดก็ตามที่ถูกพบว่าได้ปลุกสายโลหิตไร้ค่าขึ้นมา ในการทดสอบทุกครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าสำแดงผลงานได้ยอดเยี่ยมเพียงใด ก็ไม่มีทางเข้าสำนักยุทธได้สำเร็จ ถึงอย่างไรสำนักยุทธทรัพย์สิทธิ์ก็เพื่อบ่มเพาะผู้แข็งแกร่งระดับฝึกฝน หรือแม้แต่ระดับก่อกำเนิด ผู้ที่สามารถเก่งกาจได้เพียงแค่ระดับศิษยุทธนั้นสำหรับสำนักยุทธแล้วกลับไม่มีคุณค่าพอให้บ่มเพาะแม้แต่น้อย
ลี่ชางไห่พลันขัดจังหวะคำพูดที่สือมู่ต้องการถามขึ้นมาและกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ
ขอกล่าวตามตรง ข้าก็รู้สึกผิดหวังมากเช่นกัน เดิมทีข้าคิดว่าตนเองสามารถบ่มเพาะผู้แข็งแกร่งของสำนักยุทธเราขึ้นมาได้คนหนึ่ง แต่ไม่คาดคิดว่าสายโลหิตที่เจ้าปลุกจะเป็นสายโลหิตไร้ค่า ข้าน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วว่า มีเพียงผู้ที่มีสายโลหิตวานรศิลาเท่านั้น ที่สามารถฝึกฝนหมัดทลายศิลาให้มีพลานุภาพน่าสะพรึงกลัวได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน
พูดมาถึงตอนท้ายในคำพูดของลี่ชางไห่ ก็อดแฝงความรู้สึกเสียดายไม่น้อยออกมา
หรือว่าเพียงเพราะข้ามีสายโลหิตไร้ค่าวานอนศิลา ก็ไม่สามารถกลายเป็นผู้แข็งแกร่งในเส้นทางยุทธได้จริงหรือ
สือมู่ฝืนข่มอารมณ์ซับซ้อนต่างๆในใจที่มีทั้งหดหู่และหนาวเหน็บไว้อย่างสุดกำลัง พลางกัดฟันแน่นและเอ่ยถามอีกครั้งอย่างไม่อยากเชื่อ
เมื่อเจ้าเริ่มฝึกฝนวิชายุทธของนักยุทธฝึกฝนบางวิชา ก็จะพบว่าความเร็วในการควบแน่นปราณแท้ของตนเองนั้น กลับทำได้เพียงเศษเสี้ยวของคนอื่น หรืออาจจะต่ำกว่านั้นอีก เมื่อนั้นเจ้าก็จะรู้สึกสิ้นหวังอย่างแท้จริง ในฐานะอาจารย์ที่เจ้าเคยเชื้อเชิญมา ข้าขอแนะนำเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย จงถือเอาความปรารถนาในการเรียนยุทธในอดีตของเจ้าเป็นเพียงความฝันอันยิ่งใหญ่เรื่องหนึ่งก็แล้วกัน และกลับบ้านไปใช้ชีวิตเช่นคนธรรมดาเถอะอีกเรื่องหนึ่งต่อไปเจ้าก็ไม่ต้องมาที่สำนักยุทธหลิวเฟิงอีกแล้ว ถึงแม้สำนักยุทธของเรารับเงินในการสอนวิชายุทธ แต่สำหรับคนที่มีสายโลหิตไร้ค่า และไม่มีศักยภาพในการบ่มเพาะ ก็จะไม่สอนอันใดให้อีกต่อไป มิฉะนั้นรังแต่จะเป็นที่เย้ยหยันแก่สำนักยุทธอื่นๆ
ลี่ชางไห่กล่าวประโยคสุดท้ายหลายประโยคด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ หลังจากตบไหล่สือมู่เบาๆก็หันหลังเดินออกจากห้องโถงไป สือมู่ยืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อน หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งก็ค่อยๆเดินไปยังเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้สุดแล้วนั่งลง สีหน้าของสือมู่ดูว่างเปล่าไร้อารมณ์
ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อวานข้าคือศิษย์ยุทธอันดับหนึ่งของเมืองเฟิงเฉิง แต่วันนี้ข้ากลับเป็นแค่สายโลหิตวานอนศิลาอันไร้ค่า ช่างน่าขันเสียจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า
เสียงหัวเราะราวกับวิกลจริตของสือมู่ดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถง ลี่ชางไห่ที่ยังเดินไปได้ไม่ไกลนักได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากด้านหลัง ใบหน้าก็กระตุกเล็กน้อย แต่ยังคงก้าวเดินต่อไปไม่ได้หยุดเท้าลงแต่อย่างใด หลังจากผ่านไปหนึ่งมื้ออาหาร สือมู่ที่มีสีหน้าสงบเยือกเย็นก็ออกจากสำนักยุทธหลิวเฟิง และมุ่งหน้าตรงไปยังเคหาสน์นอกเมือง หลายวันต่อมา ช่วงเวลาแห่งสายโลหิตเดือดพล่านก็เริ่มต้นขึ้น ข่าวเรื่องทูตค้นหาสายโลหิตได้ปรากฏตัวขึ้นที่เมืองเฟิงเฉิง และยังได้ค้นพบผู้มีสายโลหิต3คนติดต่อกันรวมถึงหวังเทียนห้าวด้วย ได้แพร่กระจายไปทั่วเมืองเฟิงเฉิง ก่อให้เกิดความปั่นป่วนแก่บรรดาขุมกำลัง และตระกูลใหญ่น้อยทั้งหมดในเมืองเฟิงเฉิง ส่วนเรื่องที่ทูตค้นหาสายโลหิตได้ไปพบสือมู่ที่สำนักยุทธหลิวเฟิง และพบว่าสือมู่มีสายโลหิตวานรศิลาอันไร้ค่านั้น ก็เป็นหนึ่งในบรรดาข่าวเหล่านี้เช่นกัน แม้ข่าวนี้ได้สร้างความตกตะลึงอย่างใหญ่หลวงแก่คนหลายคน แต่ขณะเดียวกันก็สร้างความยินดีให้กับบางคนด้วยเช่นกัน ณ จวนหลักของตระกูลจินในห้องโถงข้างแห่งหนึ่ง น้าเจินกำลังยืนอยู่เบื้องหน้าบุรุษวัย50 กว่าปีที่มีสีหน้าเคร่งขรึมคนหนึ่ง คิ้วเรียวยาวของนางขมวดมุ่นขณะเอ่ยถาม
พี่ใหญ่ ได้ยินว่าท่านได้แจกจ่ายโอสถปราณวิญญาณทั้ง10เม็ดที่เพิ่งมาถึงออกไปหมดแล้ว รวมถึงเม็ดหนึ่งที่เดิมทีสมควรมอบให้สือมู่ ก็กลับมอบให้จินเถียนแทนใช่หรือไม่
ใช่ ข้าให้โอสถเม็ดนั้นของสื่อมู่แก่หลานชายจินเถียนไปจริงๆ น้องหญิงเจ็ดเจ้ามาก็ดี นี่คือตั๋วเงิน10,000ตำลึงที่น้องห้ามอบให้ เจ้าให้คนเอาไปให้สื่อมู่ภายหลังก็ได้
บุรุษที่มีใบหน้าเคร่งขรึมผู้นี้ ก็คือประมุขตระกูลจินคนปัจจุบัน เมื่อได้ยินคำถามของน้าเจิน จึงเอ่ยตอบอย่างสงบเยือกเย็น พลางหยิบตั๋วเงินใบหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อและยื่นส่งให้นาง
ตั๋วเงินใบหนึ่งก็คิดแลกเปลี่ยนกับโอสถปราณวิญญาณเช่นนั้นหรือ พี่ใหญ่ ท่านคิดว่าสือมู่โง่เขลาหรือไร
น้าเจินยกมือปัดตั๋วเงินทิ้งไป พลางแค่นหัวเราะและกล่าวอย่างเดือดดาล
เฮ้อเฮ้อต่อให้เจ้าเด็กสื่อมู่ไม่โง่เขลา แต่ครั้งนี้ก็ทำได้เพียงต้องโง่เขลาแล้ว ตระกูลจินของเราซื้อหาโอสถปราณวิญญาณมาได้อย่างยากลำบาก จะเอาไปเสียเปล่ากับคนที่มีสายโลหิตไร้ค่าได้อย่างไรกัน
ประมุขตระกูลจินชักมือกลับอย่างไม่ใส่ใจ แต่คำพูดที่เอ่ยตอบกลับเย็นชา
ไม่ว่าสือมู่จะมีสายโลหิตไร้ค่าหรือไม่ แต่ตอนนั้นข้าเคยลั่นปากกับเขาไว้แล้วว่า จะมอบโอสถปราณวิญญาณ1เม็ดให้เขา เรื่องนี้ไม่มีทางจะปล่อยให้เป็นไปเช่นนี้ ข้าจะไปพบท่านพ่อ
น้าเจินกล่าวอย่างแข็งกร้าว
พบท่านพ่อหรือ น้องหญิงเจ็ดบอกกับเจ้าตามตรงก็แล้วกัน เรื่องยกเลิกการมอบโอสถปราณวิญญาณให้สื่อมู่ก็เป็นคำสั่งของท่านพ่อเอง
ประมุขตระกูลจินกล่าวด้วยน้ำเสียงชืดชา
อันใดนะ ท่านพ่อเป็นคนสั่งการเองหรือ
เมื่อได้ยินเช่นนี้น้าเจินพลันมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมาก
เจ้าอย่าได้ลืมเล่า ถึงอย่างไรเจ้าก็แซ่จินไม่ใช่แซ่สือ สามีผู้นั้นของเจ้าเป็นบุตรเขยแต่งเข้าของตระกูลจิน โอสถปราณวิญญาณเม็ดหนึ่งเป็นเรื่องเล็ก แต่เจ้าไม่ควรทำให้ตระกูลจินถูกเยาะเย้ยถากถางจากบรรดาตระกูลใหญ่ทรงอำนาจอื่นๆไม่ว่าในกรณีใดๆ น้องหญิงเจ็ดหลังจากกลับไปแล้ว เจ้าก็ควรใส่ใจกับยายหนูอี้หวนให้มากขึ้นเถอะ ตอนนี้สายโลหิตเดือดพล่านได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทูตจากสามสำนักใหญ่ต้องปรากฏตัวขึ้นอย่างแน่นอน ข้ากำลังติดต่ออยู่ ไม่แน่ว่านี่อาจเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ของอี้หวนก็เป็นได้
เมื่อพูดถึงสืออี้หวน ในที่สุดสีหน้าเคร่งขรึมของประมุขตระกูลจินก็อ่อนลงเล็กน้อย
ฮิมในเมื่อนี่เป็นความคิดของท่านพ่อข้าย่อมไม่ขัดขืนอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของอี้หวนคงไม่ลำบากพี่ใหญ่ต้องกังวลหรอก
สีหน้าของน้าเจินแปรเปลี่ยนไปมาหลายครั้งชั่วขณะหนึ่ง ก่อนจะกระทืบเท้าคราหนึ่งแล้วหมุนร่างเดินจากไป
เดี๋ยวก่อนเจ้าเอาตั๋วเงินไปด้วย
ประมุขตระกูลจินพลันตะโกนขึ้นมา
เงิน10,000ตำลึงผู้น้องยังพอหามาจ่ายได้ ไม่รบกวนพี่ห้าต้องกัดฟันจ่ายเงินก้อนนี้หรอก
ศีรษะของน้าเจินไม่ได้หันกลับไป และเดินออกจากประตูใหญ่ไปอย่างรวดเร็ว ที่ทางเข้าห้องโถงด้านข้างสืออี้หวนกำลังรออยู่ด้านนอก เมื่อเห็นน้าเจินเดินออกมาก็รีบเดินมาหา และเอ่ยถามขึ้นทันที
ท่านแม่ คุยกับท่านลุงใหญ่เป็นอย่างไรบ้าง สามารถช่วยพี่ชายข้าเอาโอสถปราณวิญญาณคืนมาได้หรือไม่
เกรงว่าคงไม่ได้แล้ว เรื่องนี้เป็นคำสั่งโดยตรงจากท่านตาของเจ้า ข้าก็ไม่มีอำนาจที่จะทำอันใดในเรื่องนี้ได้ แต่ข้าจะให้พ่อบ้านเฉิงนำเงิน30,000ตำลึงไปให้เขาในภายหลัง
น้าเจินเอ่ยตอบพร้อมกับถอนหายใจ
ท่านแม่ครั้งนี้ท่านตาทำเกินไปแล้ว
เมื่อได้ยินน้าเจินพูดเช่นนี้สืออี้หวนก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมาทันที
เรื่องนี้ยากจะกล่าวได้ว่าท่านตาและท่านลุงใหญ่ของเจ้าเป็นฝ่ายผิด การให้โอสถปราณวิญญาณเม็ดหนึ่งแก่ผู้ที่มีสายโลหิตไร้ค่านั้น ย่อมส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชื่อเสียงของตระกูลจิน ครั้งนี้ถือได้ว่าข้าผิดคำพูดกับสือมู่แล้ว
สีหน้าของน้าเจินเต็มไปด้วยความอับจนหนทาง ที่สวนด้านหลังวัดเทียนหวาง เฟิงลี่และเกาหยวนต่างหันมามองหน้ากันอย่างตกตะลึง ขณะที่กำลังฟังข่าวลือที่แพร่กระจายไปทั่วเมืองจากคนขายข่าวคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหน้า หลังจากผ่านไปเนิ่นนานเฟิงลี่ก็โบกมือไล่คนผู้นั้นออกไป
คิดไม่ถึงจริงๆว่าสือมู่จะมีสายโลหิตวานรศิลา เช่นนี้ก็สามารถหาคำอธิบายได้แล้วว่า เหตุใดเขาถึงสามารถเอาชนะศิษย์ยุทธในระดับเดียวกันทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย เมื่อหวนนึกถึงตอนนั้นที่เจ้ากับข้าต้องการให้เขาเป็นพี่ใหญ่ของสมาคมจิ้งจอกดำของเรา เขากลับไม่สนใจแม้แต่น้อย
เกาหยวนกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆ สีหน้าแฝงไว้ด้วยความรู้สึกยินดีในโชคร้ายของผู้อื่น
ใช่ ข้าก็คิดไม่ถึงเช่นกันว่าสหายสือจะมีสายโลหิตไร้ค่าเช่นนี้ ช่างน่าเสียดายจริงๆ ไม่เช่นนั้นต่อให้เขาเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่ง ก็สมควรเป็นผู้มีชื่อเสียงในเส้นทางยุทธคนหนึ่งแล้ว ตอนนี้เกรงว่าพวกเราคงต้องหาผู้หนุนหลังคนใหม่แล้วล่ะ
เฟิงลี่เผยสีหน้าเสียดายอย่างยิ่งออกมา
สือมู่ผู้นี้ถึงกับเป็นเศษสวะคนหนึ่ง ไม่อยากเชื่อเลยว่าตอนนั้นข้ายังคิดจะไปท้าประลองกับเขาอีกด้วย
ที่สำนักยุทธเฟยหง หลังจากอ่านจดหมายในมือจบแล้วเถี่ยต้งก็เบะปาก และกล่าวเหยียดหยามออกมา จากนั้นก็ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และกลับมาฝึกฝนวิชาหมัดชุดใหม่ที่เพิ่งเรียนรู้มาอย่างขมักเขม้นอีกครั้ง วิชาหมัดชุดนี้หากฝึกฝนจนเชี่ยวชาญแล้ว ก็น่าจะสามารถต้านทานหมัดทลายศิลาได้ในระดับหนึ่ง ในห้องลับของตระกูลอูมีเสียงหัวเราะสะใจดังกึกก้อง
สายโลหิตที่ปลุกขึ้นมาถึงกับเป็นสายโลหิตวานรศิลาอันไร้ค่า นี่เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เห็นทีตอนนี้ตระกูลจินคงไม่สนใจเรื่องของไอ้เด็กนี่อีกต่อไปแล้ว ท่านพ่อ ข้าอยากจะส่งคนไปทำให้ขาของไอ้เด็กนี่พิการ
อูหัวหัวเราะอย่างบ้าคลั่งขณะกล่าวกับบุรุษหน้าซีดขาวที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ไม่มีปัญหา ในเมื่อเป็นเศษสวะคนหนึ่ง ตระกูลอูของเราก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวอันใดอีกแล้ว อีกอย่างข้ากับลุงใหญ่เจ้าก็เพิ่งตระหนักได้ว่า หากต้องการสำแดงพลานุภาพที่แท้จริงของสิ่งนั้นของตระกูลจง เกรงว่าจำเป็นต้องใช้โลหิตของยายเด็กตระกูลจงนั่นสักเล็กน้อย ดังนั้นขอเพียงให้ช่วงเวลานี้ผ่านไปแล้ว อาสามเจ้าจะเป็นคนไปนำตัวยายเด็กนั่นกลับมาด้วยตัวเอง และยังจะช่วยแก้แค้นให้เจ้าไปพร้อมกันด้วย
บุรุษหน้าซีดขาวมองอูหัวด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักใคร่เอ็นดู และเอ่ยขึ้นทันทีโดยไม่ขบคิดแม้แต่น้อย
เยี่ยม เมื่อถึงเวลานั้นข้าอยากไปกับอาสามด้วย ข้าอยากไปเห็นสีหน้าเจ็บปวดของซือมู่ตอนที่ขาหักด้วยตาตัวเอง
อูหัวกล่าวอย่างยินดีเมื่อได้ยินเช่นนั้น
จบตอน ช่วงนี้ผู้แปลติดงานสำคัญจนถึงสิ้นปีอาจลงได้ไม่บ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่จะพยายามลงให้สัปดาห์ละ1ตอน ต้องขออภัยคนที่ติดตามมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ